เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ โอ้โหเนี่ยฮะรองอ๋องนะครับ แม่ เจอร้องเรียนแล้วนะแอดมินบอกแล้วเดี๋ยวมันต้องมีอ่ะเดี๋ยวมันต้องมีชี้ช่องร้องจริยธรรม <laughs> นะครับ อี้แทนคุณก็มาบอกนี่แหละ นะการไอ้กระทำแบบนี้นะโอ้โห เดี๋ยวเจอร้องจริยธรรมจนได้ นะครับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะฝากอุ้มฝากท้องฝากเลี้ยงเนี่ยนะ มันเป็นก้าวไกลการละครมากนะครับ นะขนาด นี่ยังบอกเลยบอกโอ้โหหน้าด้านมากเลยนะเธอมาทำอย่างเงี้ยนะครับโอ้โห <laughs> มันก็สมควรนะฮะ ถ้าเกิดว่าทำจริงๆนะ แทนที่ว่าจะลาออกแล้วก็ ก็ออก เพื่อรักษาตำแหน่ง แต่นี่เล่นอะไรกันนะ ฮะเล่นอะไรกัน โอ้ลาออกแล้วไป อยู่พรรคอื่นเพื่อให้ตัวเองเป็นได้ตำแหน่ง นะ เพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละครับเกิดมาที่เพิ่งเคยเห็นนะ มันต้องผิดจริยธรรมอะไรสักข้อหนึ่งแอดมินว่า นะหัวกันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย นะ ถึงแม้ว่าจะไป อยู่พรรคอื่นแต่ว่าหัวใจก็ยังเป็นก้าวไกลอยู่อย่างเงี้ย นะ อย่างนี้มันแบบไม่ได้อ่ะ นะ ตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไปเลย นะครับ เหมือนไอ้ช่อจริยธรรมอ่ะผิดจริยธรรมอ่ะ นะ เอาอย่างนั้นเนี่ย ไปยื่นปปช.เลยตรวจสอบจริยธรรมเลยคุณมีจริยธรรมมโนธรรมสำนึกธรรมไหม นะคุณทำอย่างเงี้ย นะ เอาเลยครับตามสบายฮะอยากทำก็ทำไปอยากไปอยู่พรรคไหนก็ไปอยู่ นะ เดี๋ยวจะได้โดนสอบจริยธรรมนะให้มันรู้แล้วรู้รอดไป คนพวกนี้ไปห้ามมันไม่ได้หรอกครับยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ หรือว่าไปว่าฝ่ายคนอื่นนะเอ้ยตบัดสัตว์ไปว่าฝ่ายคนอื่นนะอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอตัวเองทำปั๊บโอ้โห นะเท่าเทียม ตัวเองทำปั๊บบอกโอ้ต้องเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับ แล้วก็ไม่ต่างอะไรจากเขาอ่ะ ใช่ไหม นะครับมันหาช่องหาแง่หาอะไรไปทั่ว นะแล้วแต่ถามว่า ทำได้ไหมล่ะทำได้ แต่ถามว่า โดนขับออกเพราะอะไรเท่านั้นเองอดิศรก็ถามโดนขับออกเพราะอะไร ทำผิดอะไร ฮะโดนขับออกเพราะอยากเป็น รองประธานสภาต่อ <laughs> อะไรนะบอกว่าแยกกันเดินแต่จุดหมายร่วมกันนี่ นะเนี่ยเข้าทางเลย นะครับลองสอบจริยธรรมได้เลยหลักฐานมัดตัวเองทำอะไรโอ้ยคิดว่าแผนเนี่ยนะ ฉลาดแผนเนี่ยนะครับ คิดแผนมาสุดยอดแต่ที่ไหนได้ครับ ยิ่งคิดยิ่งผิดจริยธรรม นะ ยิ่งทำยิ่งโอ้โหฉลาดแบบแกมโกงอะนึกออกไหม เขาเรียกว่าฉลาดแกมโกง นะ ถนัดนักไอ้เรื่องหาช่องโหว่หาเรื่องอะไรเนี่ยถนัดนัก นะ ฉลาดแบบนี้นะครับน่าจะเป็นฉลาดไอ้ตอนที่ สู้คดีมากกว่าสู้คดีไอ้พิธามากกว่า นะไอ้ตอนนั้นน่ะไม่ฉลาด มาฉลาดตอนอย่างเงี้ย นะ นะครับ โอ้โห แต่ละอันแต่ละอย่างนะ คนรุ่นใหม่ยังไงวะเนี่ยนะละครนี่มันละครน้ำเน่าชัดๆเลยอะนะครับ